สบายดีสวัสดี วันนี้สิพาพี่น้องมาตำหมักม่วงพี่น้องขุดอยากนอนเว้น <laughs> โอ้ยหัวดังขอโทษขออภัย นอนเว้นเลยขุดนอนเว้นตื่นมาแล้วอยากกินตำหมักม่วง อากาศร้อน เออ เขากะเจ้าไหนกะดำไห้ดำนายังไม่ได้ดำไห้ดำนา กระเทียม งิ้มหนึ่ง มักพริกหน่วยหนึ่งปล่อยให้บ่มักเผ็ดเนาะอันหน่วยหนึ่งกับครึ่ง มักพริกห่าว ห่าวดงดง ว้ายน้ำตาลในวันตอง ต่อไปก็มักม่วงพี่น้องลงเลยโอ้แมงวันตอมน้ำตาลตาลน้ำตาลตอมแมงวัน มะม่วงสุกเหิม เอาไปเลย ต่อไปก็หอมแดงพี่น้อง หอมแดง แล้วก็แป้งนัวพี่น้องเข้าขาดก็ได้ ตำทั้งนี้ทั้งนั้นค่อยเบิ่งเงิน ก็สิปิดหน้า <laughs> ก็สิปิดหน้าทั้งนั้นย่านรถน้ำเค็งมาย่านบ่เห็นเพราะว่าเขาบ่จอดนั่งจักเทื่อก็สิปิดหน้ามาพุ่นแหละ แป้งนัว น้ำตาล เจ้าสีหวานพวกพี่น้อง มักนาวพี่น้องแต่ว่ามักเล่นกันมักเครือเครือมักเล่นนั่น มักนาวจะเราหัวม่วงมันก็ชุ่มเลยเนาะ อ๋อจะไปจากตอมในแมงวันนะ น้ำตาลก้อน อันน้ำตาลก้อนน่ะที่ตำตอนนั้นตำมักพริกเนาะพี่น้อง พอแล้ว อืมถ้าว่า จักแนวในองค์หน้าลูกหลังเอาลงไป ประเดกกับเปิดยากๆอ้าวในแตกใน ในลวกในลวกมักพริก ปลาแดกอ้าปลาแดกตวง วันโตมุนบุญพี่น้อง ปลาแดกตวงบวงจองหนึ่ง นี่จะปิดไม้มือมือมันเปียก น้ำปลาบวกน้อยหนึ่ง จักขี้เค็มจักขี้นัวก็บ่ว่ากัน ยวกยวก มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เค็ม โอ้ยเผ็ดก็ได้ แซ่บแล้ว เอาให้แมงวันตอมอันนี้นะ ขออนุญาตบัตรค่ะ แล้วแล้ว แมงวันที่ตอมน้ำตาลเท่าแล้วพี่น้องมันนี่ ตำมะม่วงเฮิม อืม เสียดาย ตำกินกับข้าว กับข้าว สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้อง กินตำมะม่วง กิน โอ้ยลมพัด กินข้าวใหญ่กินแต่ตำมะม่วง ข้าวอันนาตาลีมันอยาก อ่ามันอยากเย็นพี่น้อง เบิดนี่ก็อิ่มแล้ว บ่มีผักทอดตำมะม่วงเนาะ โอ้ยขม อื้อหือ จักสิผิดกระเพาะจักสิผิดหยัง ผู้บ่าวมาวนน่ะผู้บ่าววนคือแมงวันนี่คือสิดี ป๊าดโต ไว้นี่ก่อน ข้าวมันเหนียวแล้ว ข้าวแข็ง เดี๋ยวหนึ่งบ่อมมันดิ หนึ่งไม่อมข้าวครับปรุงไว้อะนะ อือขอหยะแบบคำเด้อไรคือไว้ ไล่แมงวันพี่น้องมันบ่ขาดปานใด ขอโทษที่ไล่แมงวัน ก็คืออืม ไปเข้าในเมืองนำแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เพิ่นพานั่งรถ ย้านย้านย้านรถเนาะ นั่งรถโดยสาร คนก็หลายหลายแออัดพี่น้อง แออัดไปเข้าในเมือง ตลาดนี่แหละ อัน บ่ได้เป็นเด็กน้อยนะนั่งนั่งตั้งผู้นั่งตั้ง <laughs> นั่ง นั่งตักผู้ใหญ่เด้อ นาตาลีก็ไปนั่งตั้งแม่อันตักแม่ใหญ่จนเข้าในเมืองตาดีตัวเมียแล้วคือแล้วก็คือสิหนัก ไปอะ หากนางญาติหลุดเวลาหลุดเลยละตกใจพี่น้องเอ้ยพูดโพจนว่าบ้านนอกเข้าเมือง ญาติมันไปชนกัน อย่ามันชนกันอย่ามันตำกันแน่ในหนทางในถนนน่ะ นางจะมาเหยียบเบรกนำคนนำคนขับรถน่ะบ่ได้อยู่บ่ได้เซา อย่ามันตำกัน เจ้าของนั่งอยู่เทิงบ่ย้านมันชนกันน่ะนะ พอรถมันแล่นไปแล่นมาอยู่เดะ ถ้าว่าตำกันคักๆตำคักๆนางตกใจ แต่เขายังน้อย อันบ้านนาตาลีตะกี้ยังบ่มีถนนดำเดะ ย่างไปขึ้นอยู่พู้น ไปขึ้นอยู่ไกลๆพู้นแหละไปขึ้นอยู่บ้านอื่น อันย่างไปลัดป่าลัดดงนะไปขึ้นรถนะไปสิเข้าในเมือง ไปแต่เช้าๆ ไปแล้วก็ขวม ขวมทุ่ง ย่าง ย่างขวมทุ่งให้นาก็เลยกว้างกว้าง ขวมทุ่งให้นาแล้วก็ลงห้วยพี่น้อง ลงห้วยน้ำเพียงแอว ย่างไปนาตาลีกัน เปียกแน่จิบ่เปียกแน่นั่นละ เปียกแล้วมันมันน้ำเพียงแอวแล้วก็เปียกเลยมันก็แล้วคือฮอดรถแห้ง คนในรถน่ะก็หลายหลาย ทั้งเป็ด ก็บ่แม่นทั้งไก่ทั้งเป็ดนั่นแหละเพิ่นเอาขึ้นทั้งเอาขึ้นทางท้ายรถหั้นนะทางก้นรถนะ ส่องย้านรถน้ำแข็งมาย้าน เพราะว่าเราบ่ได้เปิดตัวนี้เดะเรา จักสิเปิดได้เปิด มันบ่มี อ่า บ่มีน้ำแข็งขาย เราเปิดก็ย้านคนมา อ่า มาเขาถาม เขาถามว่าบ่มีก็ย้านเขาร้ายเดะ เขาว่าบ่มีบัดเปิดเฮ็ดหยังหั้นนะ เราก็เลยว่ายังบ่ทันได้เปิดก็ยังมานั่งท่ารอน้ำแข็งอยู่ เพราะน้ำแข็งมันขายดีมันเลยนำมาฮอดสวย ร้านค้าหลายพี่น้อง ร้านค้าหลาย มันงานฮอด <coughs> อืม อืม แสบท้องแล้วบัดนี้นะ อื้อฮือ พี่น้องข้อยหลายๆมากินตำบักหุ่งมากินตำบักม่วงนำพู้นเต็มอยู่พู้น ทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้น้อย ตามสบายเลยแมงวันพี่น้องหลายๆ ได้แล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆสบายดี สวัสดีค่ะ